สวัสดีค่ะทุกคน <coughs> ขออภัยค่ะ ขอแห้ง วันนี้ครอบครัวกับป้าส้มจะพามาทำน้ำขนมจีนนะคะ น้ำยาป่นนะคะ น้ำยาป่นหรือว่าน้ำป่นปลานะคะ เป็นเมนูที่ป้าส้มกินมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ แม่ป้าส้มก็จะทำ บ้านนอกเนาะ สมัยแต่ก่อนมันก็ไม่มีเครื่องอะไรเยอะนะคะ วันนี้ป้าส้มจะทำน้ำยาป่นปลาดุกค่ะ ปลาอื่นมันไม่อร่อยเท่าปลาดุกอะ ปลาดุกมันจะมันเนื้อมันจะหวานกว่านะคะ ป้าส้มใช้ปลาดุกขนาดไซส์ กลางค่อนข้างเล็กนะคะ 3ตัว ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ล้างเมือกล้างนี่เขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เครื่องเทศนี่ป้าส้มก็ตั้งน้ำไว้แล้วนะคะ หม้อป้าส้มมีเครื่องเทศมีใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดข่าตะไคร้กระชาย แล้วก็พริกใส่ลงไปเลยค่ะ หอมกระเทียมนะคะ ป้าส้มจะใส่ลงไปเลย ป้าส้มจะยังไม่ได้ใส่ปลานะคะเพื่อน ตั้งมาได้สักพักหนึ่งแล้วป้าส้มจะปรุงรสด้วยการใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่ผงแซ่บลงไปนะคะ ไม่ใช่ผงนัวนะ ผงแซ่บลงไป เพราะว่าเราจะทำน้ำขนมจีนเนาะ เสร็จแล้วป้าส้มก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ หม้อเริ่มเดือดป้าส้มยังไม่ได้ใส่ปลานะ เพราะว่าถ้าใส่ปลาลงไปแล้วจะไม่คนแล้วนะคะ ในนี้มีเกลือผงแซ่บแล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ ปลาร้านี่ปลาร้า ไม่ได้ใช้ปลาร้าสำเร็จนะคะ ปลาร้ากระปุกค่ะ ความนัวมันอยู่ตรงนี้ค่ะ พอน้ำเดือดปุ๊บป้าส้มก็จะใส่ปลาดุกที่เราล้างทำความสะอาดแล้วลงไปนะคะ ป้าส้มจะปิดฝาไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วป้าส้มก็จะตักเครื่องเทศออกมานะคะ เพราะว่าจะเอามาโขลก เราจะไม่ให้เครื่องเทศมันเละมากนะคะ พวกหอมพวกกระเทียม ผมจึงต้องใส่พริกแห้งค่ะ เดี๋ยวป้าส้มขอตักก่อนนะคะ ตอนนี้ป้าส้มก็เอาเครื่องเทศมาหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ มีตะไคร้กระชายข่าค่ะ เราจะโขลกกระชายกับตะไคร้กับข่ากับใบมะกรูดก่อนนะคะ หอมกับพริกค่อยเอาลงทีหลังค่ะ ความหอมมันอยู่ตรงนี้นะคะ น้ำยาป่าเนาะ อุ้ยตก โอเค ตอนนี้ค่ะตะไคร้ก็ตะไคร้กระชายก็ละเอียดแล้วนะคะ ป้าส้มก็จะใส่พริกลงไปค่ะเพื่อน ใส่พริกลงไปโขลก เพราะว่าถ้าเราใส่พริกกับหอมกับกระเทียมลงไปโขลกพร้อมกับ กระชายตะไคร้พวกนี้มันจะทำให้กระเด็นแล้วก็กระชายเขาไม่ละเอียดนะคะ ละเอียดได้ประมาณนี้ก็พอแล้วค่ะเพื่อน เดี๋ยวก็จะ แกะเนื้อปลาลงใส่นะคะ เนื้อปลานี้เราก็ตักออกมาแค่2ตัวพอค่ะ ป้าส้มก็จะแกะเนื้อปลาก่อนนะ ก็จะเอาช้อนตักเอา มันร้อนอยู่ค่ะเพื่อน ช้อนตักแล้วก็จะใส่ ในครก เดี๋ยวป้าส้มขอทำก่อนนะ นี่ป้าส้มก็แกะเสร็จแล้วนะคะ ก็จะโขลก อุ้ย มันเห็นก้างแวบๆ ช่างมันเถอะใครโดนก็ซวยไป <laughs> จะโขลกเข้ากับพริกแกงที่เราตำไว้นะคะเพื่อน โขลกเนื้อปลาดุกแค่2ตัวค่ะ มันเยอะเกินแล้วมันจะข้นเกินไปนะคะ กินกันแค่2คน 2ยาย โขลกให้เข้ากับพริกแกงที่เราโขลกไว้นะคะ เมนูนี้อร่อยค่ะ ยิ่งเราตำพริกแกงเองยิ่งอร่อยนะคะ ตอนนี้ก็ตำได้ที่แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะไปทำน้ำยากันเลย ตอนนี้ป้าส้มก็จะผัดพริกแกงเขานิดหน่อยนะคะ เพราะว่าน้ำยาปลาดุกเนาะ ถ้าเราไม่ผัดมันก็จะกลิ่นแรงนิดหนึ่งนะคะ บางคนเขาก็ไม่ผัดค่ะเพื่อนๆ แต่ป้าส้มขอผัดนิดหนึ่งนะคะ จะทำหม้อเล็กๆค่ะ
ไม่เอาใช่ไหม
ตอนนี้ผัดพอให้หอมแล้วนะคะ ก็จะใส่ น้ำล้างครกลงไปค่ะเพื่อน เมื่อกี้ป้าส้มผ่อนไฟนะคะ เพราะว่าเขาจะไหม้จนสุกเนาะ เราจะไม่ผัดก็ได้นะคะ ถ้าเราทำปลากระป๋องเราไม่จำเป็นต้องผัดพริกแกงนะคะ แต่ว่าเราทำเป็นน้ำปลาดุกเนาะ ผัดนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำปลาร้าที่เราต้มปลาลงใส่ด้วยลงไปเลย เมนูง่ายๆค่ะเพื่อน ขนมจีนน้ำยาป่นนะคะ ถ้าเรามี ลูกชิ้นปลาเราก็ใส่ไปได้นะคะ แต่นี่ป้าส้มทำแบบโบราณค่ะ ป้าส้มก็จะมาปรุงรสต่อนะคะเพื่อน อันนี้ป้าส้มใส่น้ำปลาร้าสำเร็จรูปไปลงไปนิดนึง ใส่ผงนัวลงไปนิดนึงนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะผงนัวนะคะ นี่ เพราะว่าในน้ำซุปของมันเราต้มกับ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้ก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ความเค็มได้ที่กลมกล่อมแล้วค่ะเพื่อน เสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สเลย ใส่ กระชายกับต้นหอมลงไปโรยปิดหน้านะ มันมีแค่นี้ก็ใส่แค่นี้ค่ะ มีเยอะก็ใส่เยอะ มีน้อยก็ใส่น้อยนะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเพื่อน ตอนนี้ขนมจีนน้ำยาป่นของป้าส้มก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ กินกับเส้นขนมจีนค่ะ ผักล้างตู้เย็นนะคะ มีใบ แมงลักแล้วก็ผักชีลาวนะคะ ถั่วฝักยาวหั่นค่ะ แล้วก็ กะหล่ำปีซอยนะคะ เมนู อร่อยๆค่ะ เพื่อนๆลองทำตามดูนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ มาทานขนมจีนน้ำยา ป่นกับปลาส้มนะคะ ป่นปลาดุกค่ะ อร่อยแน่นอนค่ะ มาค่ะเพื่อนๆทานข้าวด้วยกันนะคะ เรียบร้อยเสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเพื่อน กว่าจะได้กินเหมือนเล่นกายกรรมเปียงยางเลย แสบร้อนหน้าร้อนตาไปหมด